ไปร้านวันติดนะคะวันนี้
วันนี้นะครับได้รับภารกิจให้มาซื้อปลาที่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปซื้อปลาเรามาแวะซื้อ มีไก่ฉีกกันก่อนนะครับ มีไก่ฉีกอันนี้อร่อยไม่แพ้กับเจ้าดังๆเลยนะครับ ราคากล่องละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าซื้อ ห้ากล่องจะได้ฟรี หนึ่ง กล่องนะครับ แต่ถ้าใครไม่อิ่มก็สั่งเป็นกล่องใหญ่ได้นะครับ กล่องละ สามสิบห้า บาท
ที่ตลาดนี้มีหมดนะครับ ขนมสมัยวัยยุคเก้าศูนย์ก็มี หรือจะเป็น เครื่องหนังแว่นตากระเป๋ามีหมดทุกอย่างนะครับเขาจะจัดตั้งเป็นโซน อันนี้เป็นโซนขนมของกิน อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้วันนี้เรามาเช้านะครับตลาดเริ่มกลางวันเพราะตลาดตรงนี้จะตั้งแต่ตอน ตอนรุ่งเช้านะครับตอนนี้มีหมดครับมันเผือกผักประกอบทุกอย่าง
ตลาดส่วนใหญ่จะเป็นอาหารอิสลามนะครับ เพราะว่าจะเป็นคนอิสลามซะส่วนใหญ่นะครับ เราเลือกชมได้มีหมดเลย ปูปลากุ้งหอยหมึก เราจะเลือกได้หมดเลยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้เราก็ไปตามหาปลาให้แม่กันเลย
อันนี้หมึกไข่นะครับ
ไข่แน่นๆทุกตัวแล้วก็แม่ค้าใจดีนะครับ สามารถให้เลือกเองได้เลยจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย งั้นไปกันต่อ
เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อของโปรดนะคะปลาแห้งปลาแห้ง
หรือว่าปลาแดดเดียว อันไหนมีเกือบทุกแบบ อันนี้นะ ยังหาร้านโปรดไม่ได้ มีหลายร้านมากให้เลือก เห็นไหม เราต้องเลือกร้านแห้งๆนะครับ อันนี้คือปลาไม่ค่อย มาเลยไหมพูด ไป แต่แห้ง
ไม่ขายแห้งอ่ะเอาเอาหลักอีพอนะ แล้วก็ไปเสิร์ฟอาโน
อืม
อันนี้ก็ปลาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ปลาที่แม่สั่ง รีบซื้อรีบซื้อจะได้ไปหาแบบที่แม่
นี่ ได้แล้วครับ ร้านปลา หืม
เศร้าค่ะ
เศร้าทำไม
เพราะเลือกผิด
ตายังใสๆอยู่เลยนะครับปลา อันนี้ถ้าว่ายน้ำได้สดสดกว่านี้ก็คือต้องว่ายน้ำได้แล้วนะครับ มีบริการล้างมือเรียบร้อยนะครับเลือกได้ นี่นะครับ
โลนึงถึงแล้วไหม
ซึ่งแล้ว
เอาโลนึง เอาไส้ค่ะ
หมดแล้วไม่มีแล้ว
มาในถิ่นแล้วนะคะ ถิ่น เราต้องกิน
ก็แมวนะเขาไม่มีแล้ว
โอเค ชาเย็นถุงละห้าบาทกันนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ชาเขียวมะนาวถุงละห้าบาท ชาเย็นถุงละห้าบาท
สดชื่น
ยังมีอยู่จริงนะคะ ร้านป้าแดงนะคะ
ยังมีอีกโซนนะครับที่เรายังไม่ได้เดิน ก็คือโซนเสื้อผ้ามือสอง ตัวละสิบบาทยี่สิบบาท แต่เราโดนระงับนะครับ ไม่ให้เดินโซนนี้
แต่ว่า ตกไม่ได้